สวัสดีค่ะ เปิดภาพวันนี้มากับดอกอัญชันอีกแล้วค่ะ เพราะดอกอัญชันมีประโยชน์จริงๆสำหรับคนที่มีปัญหาดวงตาและมีปัญหาเบาหวาน สูตรนี้สำหรับวันนี้ค่ะ นอกจากจะช่วยบำรุงสายตา ตาฝ้า ตาฟาง ตามัว ตาเบลอ และมีปัญหาต้อกระจกมองไม่ชัดแล้วนะ คนที่มีปัญหานิ่วในกรวยไต มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลเยอะๆ อยากให้ฟัง สูตรเนี้ยช่วยลดความดันและปรับสมดุลเลือดได้ดี โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาหัวใจ ถ้าบ้านไหนใช้ดอกอัญชันแบบสดๆ อย่าลืมค่ะ ใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกลีบดอกเด็ดเกสรทิ้งไป และนางเอกของเราวันนี้พุทราจีนค่ะ พุทราจีนใช้ประมาณหนึ่งกำมือ สามารถซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้าน มะตูม มะตูมใช้เป็นแบบแห้ง สี่ถึงห้า แว่น และเดี๋ยววัตถุดิบพร้อมแล้วมาฟังสูตรที่เราแนะนำวันนี้กันฟังให้จบ
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และเมื่อวัตถุดิบทุกรายการที่มนแนะนำพร้อมแล้วค่ะ ต้มน้ำรอเลย สูตรนี้จะใช้น้ำประมาณ สอง ลิตร ใช้คำว่าประมาณได้เลยกับสูตรที่มนแนะนำ หลังจากที่น้ำเดือดก็เติมทุกรายการลงไป ต้มทำการต้มให้เดือด สูตรนี้ถ้าใช้เพื่อบำรุงสุขภาพแนะนำไม่ต้องเติมน้ำตาลนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชอบดับกระหายคลายร้อน ใส่น้ำตาลประมาณ สองร้อย กรัมลงไป เพื่อเพิ่มความหวานเพื่อให้ทานง่ายและทำให้หลายๆคนชื่นใจในสูตรนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ เวลาในการต้มแนะนำให้ต้มต่ออีกประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือสังเกตง่ายๆได้เลยค่ะว่าสีของสมุนไพรเปลี่ยนไปหรือยัง ถ้าเข้าที่เข้าทางแล้วปิดเตาได้เลย เดี๋ยวมนต้มต่อแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วค่ะสำหรับการต้มดอกอัญชัน มะตูม และพุทราจีน หลังจากนี้หลายๆบ้านสามารถปิดเตาได้เลย หรือถ้าใครชอบความเข้มข้นมากกว่านี้ก็สามารถเคี่ยวต่อได้อีกประมาณ ห้า นาที หลายคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ไม่ได้มีปัญหาสุขภาพแต่อยากทำกินทำทานเพื่อดับกระหายคลายร้อนแนะนำเติมน้ำตาลได้เลย สองร้อย กรัม หลังจากที่เติมน้ำตาลคนให้ละลายและปิดเตาได้เลย ส่วนมะตูมและพุทราจีนที่เราทำการต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วมนแนะนำให้แยกไว้ พึ่งแดดตากลมให้แห้งแล้วนำมาต้มได้อีกรอบหนึ่ง สูตรนี้สำหรับคนที่มีปัญหาดวงตาไขมันความดันเบาหวานแนะนำทำกินนำทาน โดยเฉพาะคนที่มีปัญหานิ่วในกรวยไต และมะนาวสมุนไพรเริ่มอุ่นแล้วค่ะ แนะนำการกินการทาน แนะนำให้ทานหนึ่งแก้วกาแฟ ปริมาณไม่มากเกินไปนะคะ ทานเช้าเย็นปริมาณหนึ่งแก้วกาแฟ เนื้อพุทราจีน ถ้าใครไม่นำไปต้มอีก แนะนำให้กินทานได้เลย พุทราจีนย้ำกันอีกทีค่ะ สูตรนี้นะ ดีสำหรับคนที่มีปัญหาดวงตา สูตรเนี้ยทำแล้วใส่ตู้เย็นไว้ได้ทานเจ็ดวัน เจ็ดวันค่ะ แต่เราต้องแยกเอากลีบของดอกอัญชันทิ้งไปนะคะ ไม่งั้นจะเสีย แนะนำให้ทานตอนอุ่นๆ หอมมาก เป็นสูตรที่มันบอกเลยว่าไม่ต้องใส่น้ำตาล อันนี้มนไม่ได้ใส่น้ำตาลนะ หอมหวานในแบบที่มีมีรสชาติพุทราจีนออกมา ทานง่ายค่ะ สูตรนี้ย้ำเลยสำหรับคนที่มีปัญหาดวงตา แนะนำทำกินทำทานเพราะช่วยขยายม่านตา ช่วยบำรุงเลือด คนที่มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลสูงๆนะ สามารถที่จะใส่ใส่น้ำผึ้งลงไปได้เล็กน้อยค่ะ ย้ำกับหลายๆคลิปเลยว่าน้ำตาล คนเป็นเบาหวานสามารถทานได้แต่เป็นปริมาณที่ควบคุม ส่วนน้ำผึ้งค่ะ ใส่ปริมาณแต่น้อย ช่วยเพิ่มสรรพคุณทางยา เพราะเป็นยาสูตรอายุวัฒนะนะสำหรับน้ำผึ้งค่ะ หอมจริง ทานง่ายมันบอกเลยว่า ใครที่ที่จะทานเพื่อที่แบบจะดับกระหายคลายร้อนแล้วรักษาสุขภาพคนที่กิน คนที่ทานคลีนค่ะ และรักษาสุขภาพอยู่สูตรเนี้ยแนะนำคนที่มีปัญหานิ่วในกรวยไตสูตรเนี้ยยับยั้งการเจริญเติบโตของนิ่วการสะสมของนิ่วได้ดี อยากจะแนะนำสำหรับคนที่มองหาสมุนไพรเพื่อบำรุงสุขภาพ แค่กินแค่ทานแล้วเป็นยาสำหรับหลายคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และคนที่ชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้แชร์กันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ